สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะโบมาอัปเดตผิวหน้าหลังจากใช้ครีมเจลอีฟนะคะ นี่เลย ดูนะคะ1 เดือนกว่าที่โบใช้มานะคะ สังเกตได้เลย รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ จางลงยังเห็นได้ชัดมาก แล้วผิวเรียบเนียนขาวก็จางใสขึ้นเลยนะคะดู โบใช้มานี่ก็เข้ากระปุกที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวพาดูเนื้อครีมข้างในกัน นี่ นะคะเปิดมา เปิดฝามาเพลง เนื้อครีมนะคะ นี่เลย สีขาวเปิดมานี่คือกลิ่นมาก่อนเลยก็คือหอมมากนะคะ นี่ สัมผัส โอ้ทาตรงนี้ให้ดู นี่ค่ะ ทาบนผิวหน้านะคะ เย็น ชอบมากเลย ก็คือเย็นมากนะคะ นี่เราก็ทาได้เลย ตัวนี้นะคะเป็นครีมบำรุง whitening นะคะ ใช้ได้ทั้งเวลาเช้าและเย็นเลย นี่ ซึมง่ายมาก ที่สำคัญนะคะ หลังจากซึมไปแล้วนะคะ สังเกตผิวหน้าดู ผิวหน้าจะมีความอิ่มน้ำนะคะ ดู มันขาวแบบสุขภาพดีอะขาวแบบไม่แห้งกร้านเลย ตัวนี้ ลูกรักตัวใหม่ ผลลัพธ์คือน่าทึ่งมาก1 เดือนที่ผ่านมานี่คือสังเกตได้เลยว่าผิวเรียบเนียนละเอียดขึ้นนะคะ ดู ชอบ